ช่างใหญ่ โอ้ย ช่าง มีสาช่างมาจากต่างประเทศ โอ้ย เมืองนอก แนะนำอันท่านผู้ชม เอาน้ำใส่ผ้าดิบมันมาด ก็มาลูบ มาเช็ด มาเช็ดเพื่อที่ให้ออกเปียกๆ ชุ่มๆ พู้นแหล้วบาดนี้ เอา ทำการจัดไป ขัดด้วยแปรงลวด บ่เว้าบ่กล่าวลงมือโลด ขัดขอบอย่างระมัดระวังเด้อ ฟัง เอาบ่แม่น มาดูใกล้ๆ ค่ะ เทคนิคที่พิเศษไม่ได้เลยก็คือที่เราจะขาดไม่ได้เลยในการขัดเกลาแปรงลวดก็ต้องใส่น้ำไม้ของเราที่เป็นไม้แห้งๆ ต้องใส่น้ำให้ชุ่มๆ ก่อนนะคะ ทุกท่านทุกคน อันนี้ก็คือเทคนิคทางช่างทางร้านเองนะคะ แต่สำหรับท่านอื่นหรือว่าช่างคนอื่นก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ในการทำผลงานของเราที่ใช้แปรงลวด เราก็จะใช้น้ำเข้าร่วมด้วย เดี๋ยวเราไปเก็บดูรายละเอียดกันอีกที นี่
การขัดมันครับ
ช่างบอกขัดมันค่ะ
ขัดมันเงา
ขัดมันเงา ก็ไม่ใช่ใหม่ปิ๊งนะคะ ก็คือยังคงความเก่าไว้ แต่แผ่นไม้ของเราจะเกลี้ยงสะอาดเลย เหมาะที่จะพร้อมที่จะใช้ก็คือขัดเกลาให้เงามัน แปรงลวดของเราก็มีลักษณะใส่ลวดเหล็กเล็กๆ เดี๋ยวเราไปดูชัดๆ กันเลยนะคะ แปรงลวด
มันจะขึ้นมันแล้ว
โชว์แปรงลวดเนี่ย นี่คืออุปกรณ์ที่ใช้นะคะ แปรงลวดแบบนี้
ขัดมัน
ควักไวๆ ดู เขาอยากให้ดูผลงาน โอ้ย โอ้ย มือกล้องก็อยู่ทั้งท่อลมแบบนี้ คุณเอาพัดลม
ขัดมัน มันดำ ความเงามัน
เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีเทคนิคในการขัดหน้าโต๊ะของเรา แล้วบ่ช่าง
แล้วเหรอ
โอ้ อ่ะ แล้วแล้ว